มานั่งริมทะเลเห็นเปลือกหอยเยอะแยะเลย นะนึกถึงโยมที่เข้ามารักษาศีลที่วัด นะโยมผู้หญิงคนนั้นบอกว่าพระอาจารย์คะเมื่อเช้ามืดตอนเดินมาทำวัดตอนเช้าเนี่ย ไปเหยียบหอยทากค่ะท่านไปเหยียบแล้วเสียงดังแกรบเลยหอยทาก แหลกเลย ต่อศีลหน่อยค่ะท่าน นะศีลขาดแล้ว ก็บอกโยมตั้งใจไหมโยมโยมตั้งใจที่จะไปเหยียบไปฆ่าเขาไหมไม่ได้ตั้งใจเลยค่ะท่านไม่ได้ตั้งใจเลย นะแต่เราก็เดินไปดูเอ๊ะทำไมหอยทากมันแหลกจังเลยโยมมันแหลกเละเทะ โยมทำไมโยมเหยียบครั้งเดียวมันแหลกเละเทะอ๋อเหยียบทั้งหมด4ครั้งค่ะท่านครั้งแรกก็ไม่ได้ตั้งใจเลยแต่ฉันก็โมโหมันมากเลยค่ะมันมาเดินทำไมตรงนี้ฉันก็ไม่ได้ตั้งใจอยากจะให้ศีลมันขาดเลยนะแต่มันเดินมามันทำไมฉันต้องเหยียบมันฉันก็เลยกระทืบซ้ำอีก3ครั้งค่ะท่านแล้วก็ขยี้ด้วยนะคะครั้งสุดท้ายเนี่ยขยี้ด้วย บอกโยมไอ้ครั้งแรกเนี่ยมันไม่บาปหรอกนะไอ้ครั้งแรกในศีลยังไม่ขาดหรอกนะ แต่มันมาบาปมากไอ้ตรงที่มาเหยียบซ้ำอีก3ครั้งแล้วก็มาขยี้ซ้ำอีกนี่แหละโยม ครั้งแรกไม่มีเจตนา สัตว์มีชีวิตก็จริงแต่เราไม่มีเจตนาที่จะไปฆ่าเขาขาไปเหยียบก็จริงแต่มันไม่ได้เจตนาฆ่าสัตว์นั้นตายก็จริงแต่เราก็ไม่ได้มีเจตนาฆ่า นะเราก็ไม่ได้เห็นมันด้วย องค์ประกอบของการฆ่ามันไม่ครบเลยไม่มีเลยแต่โยมไปกระทืบอีกซ้ำอีก3ครั้งแล้วไปเหยียบซ้ำอีกครั้งหนึ่งไปขยี้ด้วยเนี่ย นี่มาบาปอีตรงนี้แหละศีลก็ขาดด้วยแล้วจิตก็หยาบคายด้วยจิตก็มีกำลังของความโกรธด้วยมันครบองค์ประกอบทุกอย่างเลย แต่ว่าครั้งแรกเนี่ยถ้าพูดถึงศีลขาดไหมศีลไม่ขาดไม่ต้องไปต่อศีลไม่ต้องไปขอศีลเติมเพิ่มอีกแล้วไม่ต้องเลยแต่ว่า นี่แหละมันมาพลาดไอ้ตรงกระยี่ซ้ำ3ครั้งนี่เนี่ยมากระทืบซ้ำนี่แหละ ฉะนั้นนะก็เลยบอกโยมคนนั้นไปบอกว่าโยม หนักเลยนะโยมนะมันบาปเยอะเลยนะไอ้ตรงที่ไปกระทืบซ้ำนี่แหละ งั้นเวลาพอผิดพลาดอะไรไปนะก็ตั้งเจตนาเราไม่ได้ตั้งใจนะเราไม่ได้มีเจตนานะไม่ได้ตั้งใจด้วยนะ แล้วก็วางใจให้เป็นกลางสัตว์ทุกชีวิตมีกรรมเป็นของตนเราระวังแล้วแต่เราไปเหยียบเขา นะแต่ก็ นะให้ระวังในครั้งต่อไปแต่นี่ถ้าไปโมโหแล้วไปกระทืบซ้ำนี่โอ้โหอันนี้หนักเลย โยมเห็นเปลือกหอยวันนี้ก็เป็นข้อคิดสักเล็กๆน้อยๆ นะขอเจริญพร บัดนี้ก็ขอให้โยมได้ตั้งใจ ในการเดินกำหนดรู้ดูปัจจุบัน เห็นปัจจุบันของการยก ย่างเหยียบ นะอาจจะเดิน เร็วซะหน่อย แต่ก็ถือว่าเป็นการเดินเพื่อผ่อนคลายแล้วก็เห็นปัจจุบัน การกำหนดปัจจุบันขณะเป็นเรื่องสำคัญ เจ็บเท้าก็รู้ว่าเจ็บ แล้วก็พิจารณา ถึงความรู้สึกที่เท้าจะรู้สึกเจ็บ เจ็บเล็กๆจากก้อนหินก้อนเล็ก เจ็บมากจากหินก้อนกลางก้อนใหญ่ ก็พิจารณา รู้ตามความเป็นจริง ไม่ไปปรุงแต่งเพิ่มว่า เจ็บมาก ไม่อยากเจ็บเลย คนอื่นเขาน่าจะเจ็บ หรือคนอื่นน่าจะไม่เจ็บ เราก็กำหนดรู้ดูความเป็นจริง คนเดินข้างหน้า ความรู้สึกของเราอยากให้เขาเดินเร็ว ก็ให้รู้ใจตัวเองว่าความอยากเกิดขึ้นแล้ว อยากให้เขาเดินช้า ไม่ได้ดังใจเรา เราก็ กำหนดรู้ความเป็นจริง ไม่ปรุงแต่งเพิ่ม รู้เห็นตามความเป็นจริง รู้เห็นตามความเป็นจริง เหมือนที่ได้เคยกล่าวไว้ ว่าเคยพบผู้ต้องขังหลายคน ที่เขาบอกว่า เขาเผลอสติเพียงแค่3 นาที 5 นาที ก็ โกรธจัดเต็มที่ฆ่าคนตาย แล้วก็ต้องมาติดคุก 20-30 ปี เพราะกำหนดไม่ทันปัจจุบัน การเดินของเราก็เพื่อเป็นการฝึกกำหนดรู้ให้ทันปัจจุบัน มีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นในขณะที่เรากำลัง เพียงแค่ก้าวเท้าไป มีทั้งอุณหภูมิความร้อนที่เกิดขึ้นตั้งแต่เช้า ทำไมร้อนจัง ร้อนตั้งแต่เช้าเชียว คนภาคเหนือเขาจะร้อนไหม เขาคงหนาวมั้ง การคิดปรุงแต่ง ก็ทำให้เกิดมโนภาพ ความอยากได้และไม่อยากได้ ความพอใจและไม่พอใจ ก็เกิดขึ้น และก็ปนเปื้อนมากับความทุกข์ ปนเปื้อนมากับความ อยากได้ในครั้งต่อไป คนนั้นเดินช้าจัง คนนี้เดินเร็วจริง คนนั้นทำไมต้องเอามือไว้ข้างหน้า ทำไมไม่ไว้ข้างหลังเหมือนเรา ทำไมไว้ ข้างหลัง ทำไมไม่มาประสานด้านหน้า เนี่ยความคิดปรุงแต่งเกิดขึ้นมาก เราได้มากำหนดรู้อยู่ที่เรามากกว่าที่จะไป จดจ่ออยู่ที่คนอื่น กำหนดรู้อยู่ที่เรา ในขณะกำลังเดินไป ก็รู้สภาวะความเป็นจริง เพื่อให้จิตนี้ ไม่ใช่เป็นการทำให้จิต นิ่งดิ่งสงบ เหมือนก้อนหินเหมือนท่อนไม้ แต่เป็นการ กำหนดเพื่อฝึกให้จิตนี้มีกำลัง มีกำลังในการเห็นความจริง ว่าไม่มีอะไรได้ดังใจ แม้นการก้าวเท้าไป บางครั้งเท้าเราก็สะดุดเท้าตัวเองบ้างก็มี สะดุดก้อนหินบ้างก็มี ตั้งใจเดินดีแล้วแต่ก็ยัง ผิดพลาด ตั้งใจเดินดีแล้วแต่ก็ยังสะดุด ไม่ได้ดังใจ เราเดินไม่ใช่เพียงเพื่อให้จิตนิ่งดิ่งสงบเหมือนท่อนไม้ แต่เพื่อให้จิตมีกำลัง มีปัญญา เกิดสติเกิดปัญญา เพื่อที่จะนำจิตที่มีกำลังนี้มีปัญญานี้ไปพิจารณา เพื่อให้จิตไม่ยึดมั่นในเรื่องอื่นๆที่จะเกิดขึ้นมากระทบทางอายตนะหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็ขอให้เราตั้งใจเดิน เดินไปเพื่อที่จะได้หยุดเดินเสียที เพราะการเดินทางในสังสารวัฏนี้ยืดยาว หาเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้เลย ไม่รู้จะไปจบที่ไหนกันหนอ ตายจากภพชาตินี้แล้วจะไปไหนกันต่อ เพราะชาตินี้ก็เคยก่อกรรมไว้พอสมควร ในตอนเด็กๆเล็กๆหนุ่มๆสาวๆบางครั้งก็ก้าวร้าวกับพ่อแม่หนอ ทำบาปทำเวรทำกรรมมามากพอ แต่ก็มีดีหนอมีดีที่เคยทำ แต่ความดีบางครั้งคิดดูก็อาจจะน้อยไปนิด ถ้าไปคิดเทียบเคียงกับไม่ดีก็มากโข บางครั้งหลายคนก็นึกถึงบาปกรรมที่ใหญ่โต แต่ก็ รู้สึกว่าก็พอมีบุญมีดีโชว์บ้างเป็นบางเวลา แต่ก็แน่นอนบาปก็ส่วนบาปบุญก็ส่วนบุญนะโยมนะ บุญก็ให้ผลเป็นสุขทุกคราวแหละท่านหนอ ส่วนในบาปนั้นก็ให้เป็นทุกข์ มากพอ ตามกำลังของบาปบุญที่เคยทำ ฝึกเดินไปเพื่อให้ใจนิ่งสงบจะได้มีกำลังพิจารณาธรรม เพื่อให้เลิศล้ำในคำสอนขององค์พุทธะกันเถิดหนอ ชีวิตนี้ เราอาจจะไม่ดีพอ แต่ก็ถือว่า ได้เห็นธรรม แม้นจะมีบาปบ้างบุญบ้างผสมในชีวิต แต่คิดดูก็ยังดีและเลิศล้ำ ที่ได้เห็น คำสอนของพุทธสัจธรรม ค่อยๆเห็น ค่อยๆสะสมชีวิตจะได้ไม่ชอกช้ำในการต่อไป ขอให้ตั้งใจเดินเถิดท่านสาธุชนทั้งหลาย เดินไปพิจารณา ตามกายที่สัมผัสเถิดหนอ เดินไปเพื่อกำหนดรู้ใจให้ดีพอ เห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ญาติโยมทางบ้านทุกท่านด้วย วันนี้คงจะต้องไปเจออะไรกันอีกหลายๆอย่าง เรื่องราวหลากหลายในชีวิต ที่บางที ก็ควบคุมและคาดเดาอะไรไม่ได้ ก็ขอให้ตั้งใจและตั้งสติในการใช้ชีวิตเถอะโยม อย่าไปจริงจังกับอะไรเพราะโลกนี้ก็ไม่มีอะไรที่จริงจัง อย่าไปยึดถืออะไรเพราะโลกนี้ก็ไม่มีอะไรที่น่ายึดถือ อย่าไปคิดว่าอะไรเป็นของเราเพราะแม้แต่ตัวเราที่คิดว่าเป็นของเราก็ไม่ได้เป็นของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ขออนุโมทนากับญาติโยมที่ร่วมปฏิบัติธรรมที่มูลนิธิว่องวานิช จังหวัดสมุทรปราการ เช้านี้ เป็นเช้าสุดท้ายของการ ปฏิบัติธรรม ประมาณ 4 โมงเย็นทุกคนก็จะแยกย้ายเดินทางกันกลับ วันนี้ปฏิบัติร่วมกันอีก1วัน ขออนุโมทนาบุญทุกท่านที่ติดตาม ฟังธรรมะร่วมกันเป็นญาติธรรมแม้ไม่ใช่สายเลือดแต่ก็เป็นญาติโดยสายธรรม เมื่อบุญดีพอสักวัน เราจะได้พบกัน ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติต่อไป ถ้ายังไม่นิพพาน ก็คงมีโอกาสได้พบเจอ เพราะการเดินทางในสังสารวัฏช่างยืดยาว ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกๆคน สาธุ บัดนี้ ได้เวลาภาวนาก่อนที่จะได้หลับนอน สวดมนต์สวดพรกันสักเล็กน้อย ท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นี่คือญาติโยมที่มาร่วมกันปฏิบัติ ที่มูลนิธิว่องวานิช ที่จังหวัดสมุทรปราการ ทุกคนมาด้วยความศรัทธาในพระรัตนตรัย บัดนี้ขอให้เราทุกท่านได้ร่วมสวด บทเมตตาโดยพร้อมเพรียงกัน หันธรรมยังเมตตานิสังสะสุตตปาทปนามาเส เอวเมสุตัง ข้าพเจ้าคือพระอานนท์ ได้ฟังมาแล้วอย่างนี้ เอกังสมยังภควา สมัยหนึ่งผู้มีพระภาค สาวัตถิยังวิหารติ เชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเม เสด็จประทับอยู่ที่เชตวันมหาวิหาร ซึ่งเป็นอารามของอนาถปิณฑิกะคฤหบดี ใกล้เมืองสาวัตถี ตาตระโคภควาโคอามันเตสิภิกขโวเต ในการนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสเรียกพระภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุง ภิกษุเหล่านั้นได้ฟังพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ทูลรับว่า พระองค์ผู้เจริญภควาเอตทโวจา พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสธรรมปริยายนี้ เมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมตตาอันเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นแห่งจิตนี้ อาเสวิตายาภาวิตายา อันบุคคลบำเพ็ญจนคุ้นแล้วทำให้มากแล้ว พาหุลีกตายายานีกตายา ทำให้มากคือชำนาญจนเป็นญาณของใจ วัตถุกตายะอนุทิตายะ เป็นที่อยู่ของใจตั้งไว้เป็นนิจ ปาริจิตายะสุสมารัตถายะ อันบุคคลสั่งสมอบรมแล้วบำเพ็ญดีแล้ว เอกาทาสานิสังสาปาติกังคา ย่อมมีอานิสงส์11ประการ กาตาเมเอกาทาสา อานิสงส์11ข้ออะไรบ้าง สุขังสุปฏิ คือหลับอยู่ก็เป็นสุขสบายสุขังปฏิพุชติ ตื่นขึ้นก็เป็นสุขสบาย นาปาปะกังสุปินังปัสสติ ไม่ฝันร้าย มานุสานังปิโยโหติ ของเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย อามานุสานังปิโยโหติ เป็นที่รักของเหล่าอมนุษย์ทั้งหลาย เทวตาราคันติ บอกแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งผิดพลาดนิดหน่อย ไปไกลเลยทีนี้ <laughs> ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ผิดพลาดกันได้เนาะชีวิตเรา เมื่อกี้ถึงตรงไหน
ไม่ครับ ตื่นเป็นสุข เหมือนเทวดา
พยายาม นิ้วจิ้มอย่างเดียวเลยนะ <laughs> พอดีให้โยมเขาช่วยนิดหนึ่ง อามานุสานังปิโยโหติ เป็นที่รักของเหล่าอามนุษย์ทั้งหลายเทวตารักขันติเทวดาย่อมคุ้มครองรักษา อามัน
ถูกไหมครับ
สัทธังวากมติ ไฟก็ดียาพิษก็ดีสัตราก็ดี ย่อมทำอันตรายไม่ได้ จิตตังสมาธิยติ จิตย่อมเป็นสมาธิได้เร็ว มุขวันโนวิปัสสิทติ ผิวนายอมผ่องใส อาสัมมุลโหการังกโรติ เป็นผู้ไม่ลุ่มหลงทำการกิริยาตาย อุตริงอปาติวิชันโต พระมโรกุปโคโหติ เมื่อยังไม่บรรลุคุณวิเศษอันยิ่งยิ่งขึ้นไป ย่อมเป็นผู้เข้าถึงพรหมโลกแล เมตตายาภิกขเวเทโตวิมุตติยา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมตตาอันเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นแห่งจิตนี้ อาเสวิตายาภาวิตายา อันบุคคลบำเพ็ญจนคุณแล้วทำให้มากแล้ว พาหุริกตายะญาณิกตายา ทำให้มากจนชำนาญจนเป็นญาณของใจ วัตถุกตายะอนุทิตายาเป็นที่อยู่ของใจตั้งไว้เป็นนิจ ปาริจิตายะสุสมารทายา สั่งสมอบรมแล้วบำเพ็ญดีแล้ว เอกาทสานิสังสาปาติกังคา ย่อมมีอานิสงส์11ประการ อิธามโวจาภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสธรรมปริยายอันนี้แล้ว อาตมานาเตภิกขุภควะโต ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยประการต่างๆชนี้แล สำหรับญาติโยมทางบ้าน สำหรับญาติโยมทางบ้านนะค่ำคืนนี้ก็ขอสวดมนต์เพียงเท่านี้จะได้นำญาติโยมปฏิบัติกันต่อไป เมื่อสักครู่โยมก็ได้ทำวัดเย็น แล้วก็เข้าสู่ช่วงเวลาของการปฏิบัติในช่วงค่ำ เดี๋ยวก็จะได้พักกันสักประมาณ 3 ทุ่ม ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทั่วไทยทั่วโลกที่ได้สวดมนต์ด้วยกันในเพจพระศักดาสุนทโรในทุกๆวันติดต่อกันมามากกว่า10 ปี ขอให้บุญนี้จงตามรักษาทุกท่านตลอดสิ้นกาลนานยาวนานจนถึงความสิ้นแห่งทุกข์คือพระนิพพานด้วยกันทุกท่านเทอญ